คลิปนี้ สิบแปด บวกนะคะ โลกสวยไม่เหมาะเชิญ
แม่ได้หินไหมทองอุ้ยนี่ลูกค้าเข้ามาซื้อของเลยค่ะ น้ำแข็งสองถุง
เอาไปทอน
น้ำแข็งสองถุงสิบหกบาท เห็นไหมขายดีมากเลยเนาะแม่เนาะไหนดูซิโชว์หน่อยซิให้เพื่อนๆดูหินไหมทอง
แม่ แม่เอาวันนี้ไปฉันขายของเหมือน
สวยมาก
กูขายของไปซื้อใหม่
กัน แม่ฉันไม่มีตังค์แล้ว
กูไม่ได้ออกไปไหน ไอ้แชมป์ เฮ้ย แต่เฮ้ย แต่
ดูเขาที่ใส่อย่างนี้
มึงจะเอาอย่างไงกับกู
แม่
ให้ไป
แม่ แล้วแม่ไม่ได้อะไรของแชมป์ล่ะ
มึงจะ มึงโดนแล้ว มึงจะหยุดไหม
แม่ก็ให้คืนเขาก่อน
กูถามมึงจะหยุดไหมมึงจะหยุดไหม หยุดเจ็บกูเจ็บมือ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 
ดูนิสัยดิดูดิไม่ได้เห็นใจแล้วแม่มาอะไรกับฉันล่ะ ไหมทอง
เดี๋ยวก็ตื่น
แม่
เจ็บกูแล้วกูเจ็บกูกูเจ็บกูกูเจ็บ
แม่ หนังหัวฉันหลุดออกมาแล้วน่ะ
มึงไป
ทำไมเป็นคนอย่างนี้กันน่ะทั้งพี่ทั้งแม่อะ
นี่แหละแม่มึงเนี่ย
แล้วนั่นน่ะสีชมพูมันก็ออกทำไปอ่ะ
อ้าว
ทำไมเป็นคนอย่างนี้
ก็เอามาสามอันก็คนละอันไง
แม่เวลาฉันปรึกษามันก็ไม่นู่นไม่นี่อะแชมป์
ช่าง
แล้วทำไมเวลาฉันมีเอามาเอากับแชมป์กันเนี่ย
อย่า มึงไปมึงอย่านะมึงอย่านะมึงอย่านะ มึงเอาโทรศัพท์มาเอาเงินโทรศัพท์กูมา
เอาไหมทอง แม่ก็มีทองหยิบทองหยอดเต็มไปหมดแล้วน่ะ
มันทองหยิบทองหยอดมัน
ชอบหยิบ
แม่
เขานอน
รู้แล้วว่าเขานอน
ลูกนิสัยดีซื้อไหมทองไหมแม่ขอให้ลูกทำ
เห็นปะ
ค้าขายขึ้นเจริญเจริญเจริญ
นี่สาธุเร็ว สาธุ
สาธุ
เห็นไหมแม่ให้พอแล้วให้ไหมทองแม่เทพไป
ใช่
ก็ให้แล้วเนี่ย
เออ นี่แหละ
ใช่
อืม เห็นไหม
แล้วของมึงเอาออกมาเลย
กูยืมก่อน
ทำไม ตุ ตุ
แม่ดีใจแล้วครับเพื่อนๆได้ไหมทอง
โอ้ยดีใจดีใจ stop
Stop stop
แม่ให้ลูกเถอะ
You know speak Thai
no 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 no
You speak English okay
แม่ ฉันขายของ
No
แม่เดี๋ยวลูกขายของเอาตังค์มาเลี้ยงแม่
โอ้ อีสัตว์